จากคลิปที่แล้วที่ก้อยวาดนางผีเสื้อสมุทรคนสวยให้ดูนะคะ วันนี้ก็ตามคำสัญญา ก็คือจะมาวาด พระอภัยมณีนะคะ ในรูปนี้ครูก้อยวาดให้ดูหลายตัวละครเลย แต่ว่าวันนี้จะกล่าวถึงพระอภัยมณีก่อน พระอภัยมณีชายหนุ่มรูปหล่อนะคะ ต้องบอกว่ารูปหล่อเลย เพราะว่ามีบรรดาเมียๆเยอะมากเลย ครูก้อยวาดให้ดูวันนี้ไม่รู้จะหล่อสมใจหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกัน น้องๆสามารถนำไปใช้ในการประกวดได้นะคะ ครูก้อยไม่ห่วงเลย ถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ยก็คือไปหาภาพต้นแบบของครูอาจจะดูในคลิปนี่แหละ แล้วก็ แคปไว้ก่อน แล้วก็ วิธีการวาดเนี่ยก็ย้อนกลับมาดูครูก้อยวาดไปเรื่อยๆนะคะ ครูก้อยจะวาดรายละเอียดให้ดู แบบ คร่าวๆนะ ไว้ในคลิปด้วย ถ้าเกิด ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถวาดตามได้เลย ในรูปนี้ ก็ตั้งใจทำให้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ ร่างโครงสร้างนะคะ ร่างโครงสร้างคร่าวๆที่หน้าตัว ขาอะไรเรียบร้อย แล้วก็มาตัดเส้นให้ดู ในรายละเอียดการตัดเส้นเนี่ย น้องๆสามารถดูเพื่อเป็นแนวทางได้ วิธีการดูคลิปเนี่ยก็ดูให้จบไปเลย หรือว่าจะดูแยกแคปเป็นส่วนๆแล้วไปวาดตามก็ได้นะคะ แต่ถ้าดูจนจบเนี่ยก็จะ ช่วยสนับสนุนครูด้วยไง จะได้ทำให้คลิปของครูวิ่งแบบฉิวๆ เป็นการสนับสนุนครูอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเลย เดี๋ยวครูจะเล่าประวัติพระอภัยมณีให้ฟังนะคะ พระอภัยมณี นับตั้งแต่อายุได้ 15 ปีนะคะ ก็ออกเดินทางไปศึกษาวิชาความรู้ เช่นเดียวกับเจ้าชายในวรรณคดีไทยอื่นๆ แต่วิชาที่พระอภัยมณีไปศึกษานั้นมิใช่วิทยาคมหรือความรู้เกี่ยวกับการปกครองบ้านเมือง กลับเป็นวิชาดนตรีก็คือการเป่าปี่ ทำให้พระบิดากริ้วมากจนขับไล่ออกจากเมือง การผจญภัยของพระอภัยมณีเริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่นั้นเลยนะคะ เขากับน้องชายที่ชื่อว่าศรีสุวรรณระเหเร่ร่อนไปจนเจอกับสามพราหมณ์ ถูกนางผีเสื้อสมุทรจับตัวไป จนอยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทรและมีบุตรชายชื่อสินสมุทร สินสมุทรมีพละกำลังมากนะคะ เมื่ออยู่ในถ้ำกับพระอภัยเนี่ย ก็รู้สึกว่า มันไม่สนุกนะ ก็เลยเปิดปากถ้ำออกไปด้วยมีฤทธิ์เหมือนแม่นะคะ เพราะว่าปกติแล้วนางผีเสื้อสมุทรเวลาออกไปก็จะปิดปากถ้ำไว้ไม่ให้พระอภัยกับสินสมุทรหนีออกไปได้ สินสมุทรนี่ ซนมาก แล้วก็ไปจับพ่อเงือกแม่เงือกมาเล่นนะคะ พระอภัยมณีคิดแผนการที่จะหนีจากนางผีเสื้อสมุทรนะคะ ก็เลย อาศัย เงือกนะคะ ช่วยพาหนีไปยังเกาะแก้วพิสดาร แล้วก็ได้เสียกับนางเงือกนะคะ มีบุตรชายด้วยกันชื่อสุดสาคร ต่อมาพระอภัยมณีได้รับความช่วยเหลือจากเจ้ากรุงผลึก และรักกันกับลูกสาวของเจ้ากรุงก็คือนางสุวรรณมาลีนะคะ แต่นางมีคู่หมั้นแล้วชื่อว่า อุสเรนนะคะ ก็เลย มีความขัดแย้งทำให้เกิดสงครามใหญ่ระหว่างกรุงผลึกกับกรุงลังกาเป็นเวลานานหลายปี แต่ในที่สุดสงครามก็ยุติลง เมื่อนางละเวงวัลลาลูกสาวเจ้ากรุงลังกา ซึ่งต่อมาได้เป็นเจ้าเมืองแทนพ่อนะคะ ตกหลุมรักกับพระอภัยมณีเสียเอง หลังสงครามพระอภัยมณีได้ปลงกับความไม่แน่นอนของโลกมนุษย์ และได้ออกบวช โดยมีภรรยามนุษย์ทั้งสองคือนางสุวรรณมาลีกับนางละเวงออกบวชด้วย เรื่องย่อก็จบไปแล้วนะคะ แต่ว่าในรายละเอียดปลีกย่อยมีเยอะแยะมากมายเลย ในรูปนี้ครูก้อยได้วาดนางต่างๆที่เป็นเมียของพระอภัยมณีไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนางยักษ์ นางเงือก นางละเวง นางสุวรรณมาลี เดี๋ยวครูก็จะมาลงคลิป ซอยในรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดใจให้ครูเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับเมียที่พระอภัยมณี รักมากที่สุดนั้นไม่ได้กล่าวไว้ว่าเป็นใครนะคะ แต่ว่า มนุษย์พระอภัยมณีเนี่ยอยากอยู่กับมนุษย์ แล้วก็เผลอไป ได้เสียกับนางยักษ์ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดสินใจว่านางยักษ์เนี่ยเป็นอมนุษย์ก็เลยไม่อยู่ด้วย แล้วก็ยัง กลับคำของตัวเองนะ บอกว่านางยักษ์อะเป็นยักษ์ก็เลยไม่อยู่ด้วย เป็นอมนุษย์ใช่ไหม แต่ว่าก็ดันเป็นเผลอได้เสียกับนางเงือกจนมีลูกด้วยกันอีก แล้วพอได้แต่งงาน ได้นางสุวรรณมาลีเป็นเมียใช่ไหมคะ พอไปออกรบเนี่ย เจอยาเสน่ห์ของนางละเวงวัลลาก็ไปมีอะไรกับนางละเวงไม่กลับมาหานางสุวรรณมาลีอีก พระอภัยมณีนี่คือโลเลมากเลยนะ ใครข้ออ้างว่านี่คือโดนยาเสน่ห์แต่จริงๆอ่ะ ในบทละครก็คือมีใจรักจริงๆนะ มีใจรักให้นางละเวงจริงๆนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวครูก้อยจะมาซอยเล่าประวัติของนางแต่ละคนให้ดูนะคะ เวลาทำคลิปของใครก็จะเล่าของคนนั้น ให้ฟังกันนะคะ วันนี้ครูก้อยลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ